สวัสดีครับ ภาพเจ้าสัวนั่งตาปรือมือเท้าอ่อน แค่จะพูดเสียงสั่นคลอนแหบละโหย ดูแววตาที่เคยใส ใยราโรย อายุวัยใกล้ปิดโปรยไปตามกาล ภาพสอสอฝีปากกล้าสภาลั่น ภาพวันนั้นเทียบวันนี้มีหลักฐาน วัยที่โรยเชื่องช้าออกอาการ แม้น้ำเสียงก็หย่อนยานแหบและเบา เคยโดดเด่นเป็นสง่าศรัทธาเปี่ยม ไม่หาอาจใดเทียบเทียมเท่าทันเขา ความแตกต่างห่างชั้นเขากับเรา ทำไม่ถึงจึงมัวเมาไม่เท่าทัน อนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสัตว์ที่เกิดมาทุกมหันต์ เกิดแต่กรรมของใครก็ของมัน จะเท่าไรก็เท่านั้นมันต้องเป็น ยศทรัพย์สินใช่จะซื้อยื้อทุกอย่าง เพราะความจริงคือความจริงสิ่งที่เห็น เจ็บแก่ตายก็คือทุกข์ที่ซ่อนเร้น มันต้องเกิดมันต้องเป็นตามกฎกรรม อุทาหรณ์สอนคนให้เฉลียว ช่วงชีวิตแค่เดี๋ยวเดียวเอาไฉน แล้วที่โลภที่สะสมทำเพื่อใคร อีกไม่นานต่างก็ไปไม่มีพ้น ก้าวศอกยาวาถึงคราวสิ้น ก่อนกลับคืนธุลีดินในปลายผล มันคือบ้านหลังสุดท้ายของทุกคน จะมีจนก็เท่านี้มีเท่ากัน ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ เงินกับเวลามันมีค่าต่างกัน เงินมีอยู่เท่าไหร่ในกระเป๋าเราก็รู้ แต่เวลาที่เหลืออยู่เราไม่รู้เลยว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน ทองคำวางตรงไหนก็มีค่า ตัวเราก็เช่นกัน ทำตัวให้มีค่า ยืนตรงไหนก็มีค่า เหมือนทองคำนะครับ